แกงแคนะคะ ผักที่บ้านมีเยอะค่ะ ป้าน้องก็จะใช้ พริกใหญ่กับพริกเล็กคั่วนะคะป้าน้องคั่วไว้นะคะ ก็ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะ แล้วก็ข่า10 ประแว่นตะไคร้ สัก5ต้น หอม5หัวกระเทียม4หัวค่ะ พริกใหญ่นี่ใส่พริกขี้หนูไปด้วยนะคะ ป้าน้องคั่วไว้ใช้ค่ะกะปิ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็เม็ดผักชี2ช้อนโต๊ะนะคะมะแขว่น สัก เสร็จ มะแขว่นสัก2หยิบมือค่ะ นะคะแล้วเดี๋ยวมะเขือเทศเนี่ยเราตำน้ำพริกแกงเสร็จ แล้วเราจะเอามะเขือเทศเนี่ยละเลง คลุกๆลงไปนะคะน้ำแกงแคจะได้ข้นค่ะแกงแคใส่ตำค่ะ ข่าตะไคร้นะคะ เขาละเอียดยากกว่าตำก่อนนะคะ เม็ดผักชี มะแขว่น พริกแห้ง เราใส่พริกขั่วแล้วนะคะ ตำให้ละเอียดเครื่องแกงเข้ากันละเอียดดีนะคะ ก็เอาหอมลงที่หลัง ลงก่อนเขาจะเข้าตาค่ะน้ำ เขาจะกระเด็นเข้าตา นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็เอามะเขือเทศ ผ่าใส่คลุกๆนะคะ น้ำแกงจะได้ก็เลยซื้อกบมา กบเขาย่างค่ะจะมาแกงแค ก็ลอกหนังออกแล้วก็ตัดตรงตีนตรงเท้ามันออกนะคะแล้วเดี๋ยวก็แยกเนื้อ ค่ะจะเอาแกงแคค่ะ นะคะ เราก็เอา น้ำซุปไก่ แล้วก็ เติมน้ำค่ะ ก็เอากบที่ฉีกไว้ค่ะลงแช่ สัก20นาทีแล้วเดี๋ยวค่อยต้มนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราผัดน้ำพริกแกงเสร็จเราก็จะมาใส่ค่ะ แล้วก็ เอาน้ำพริกแกงลงใส่ ผักนี่เวลาจะกินนี่ค่อยใส่นะคะอย่าใส่ก่อนไม่งั้นมันจะเหมือนยาใส่นิดนึงนะคะยกเครื่องแกงลงมาผัดค่ะ แกงนี่ต้องผัดนะคะเขาถึงจะหอม ให้หอมค่ะแล้วเอาตักเนื้อกบลงผัดค่ะ นะเนื้อกบอยู่เนี่ยนะ เอาน้ำใส่มาหน่อยก็ได้เดี๋ยวมันจะไหม้เพราะเราไม่ใช้น้ำมันเยอะ เอาน้ำใส่มาหน่อย เดี๋ยวมันจะไหม้ ยกน้ำเทใส่มาหน่อย นั่นแหละ เดี๋ยวมันจะไหม้ โอเค แล้วผัดให้เข้ากันนะคะ แล้วทิ้งไว้สักครู่หนึ่งเติมน้ำอีกหน่อย เพื่อให้เนื้อมัน เครื่องแกงมันเข้าไปในเนื้อค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เคี่ยวทิ้งไว้สัก5 นาที ให้เครื่องแกงมันเข้า แล้วเดี๋ยวก็ชิมค่ะ แล้วค่อยเติมน้ำปลาเอานะคะพริกแกงแคนะคะ
ชิมนะ
ได้ที่นะคะ ถ้าเผื่อต้องการหวานก็ใส่น้ำตาลได้นิดหน่อยนะคะป้าน้องจะไม่ใส่ชูรสนะคะ แล้วก็ได้ที่แล้วปิดก่อนค่ะ เดี๋ยวช้อนฟองเสร็จแล้วอย่าเพิ่งเอาผักใส่นะคะ
ค่ะพอค่ะ
เราเก็บไว้ จะกินเราแบ่งใส่หม้อค่ะ แล้วก็เอาผักที่แข็งใส่ก่อน เอาผักใส่ เพราะถ้าเผื่อเราไปใส่ผักทิ้งไว้มันจะเหมือนยาหม้อค่ะ ผักอะไรที่สุกยากใส่ก่อนนะคะ มันก็จะมีมะเขือมีถั่วนะคะ ก็ใส่มะเขือก่อนนะคะป้าน้องพอดีช่วงนี้มีถั่วขาวค่ะป้าน้องก็เก็บถั่วขาวมาหักใส่ล้างแล้วหักใส่นะคะ พอมะเขือสุกนะคะ ก็เอาผักใส่ชะอมใส่หลังสุดนะคะ ดับไฟก่อน ก็กินได้แล้วค่ะป้าน้องเสร็จแล้วนะคะ หอมจังเลย <laughs> เห็นไหมคะป้าน้องให้ดับไฟก่อนแล้วค่อยหยอดชะอมเข้าไป เด็กเขาบอกหอมหอมกลิ่นชะอม เพราะถ้าเผื่อเราไม่ดับไฟอะค่ะ กลิ่นชะอมเขาจะจางนะคะ นี่แหละค่ะ คือเคล็ดลับค่ะ สนใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าน้องด้วยนะคะ ขอได้รับความขอบคุณจากป้าน้องค่ะได้กบย่างมาค่ะป้าน้องก็เลยมาแกงแค
ที่ป้าน้อง
เขาจะแกงกับไก่ก็ได้นะคะ หมูก็ได้ ส่วนมากเนี่ยเขาจะไม่เน้นเนื้อสัตว์นะคะ เขาจะเน้นผัก ตอนนี้จะเอาน้ำข้นน้ำใสเนี่ยก็แล้วแต่เรานะคะ ส่วนมากเขาจะน้ำปานกลางค่ะ หรือถ้าเผื่อน้ำข้นเขาเรียกแคคั่วค่ะ เขาใส่ข้าวคั่วไปหน่อย สนใจตามเข้าไปดูใน YouTube ครอบจักรวาลของป้าน้องนะคะป้าน้องจะสอนวิธีทำและเคล็ดลับให้ค่ะ